บิตคอยน์แดงแล้วจ้านะครับหลังจากขึ้นมา 10 วันติดพร้อมทั้งข่าวร้ายเรื่องของกระดานเทรดเกาหลีเนี่ยนะครับถูกสั่งปิด แล้วก็จีนเนี่ยก็เร่งที่จะต่อต้านนะครับหรือคุกคามการเทรดคริปโตมากขึ้น จะเป็นยังไงที่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยนะก็จะมาเล่าถึง Bitcoin นะฮะเพราะว่าช่วงนี้นี่หลายคนก็กระวนกระวายนะราคาแดงนะครับก็แหมปล่อยให้มันแดงบ้างนะครับมันขึ้นมัน10วันแล้วนะครับจะมีแดงบ้างก็เป็นสีสันนะครับเดี๋ยวจะตาบอดสีซะก่อนนะเห็นแต่สีเขียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งหากถามถึงข่าวร้ายว่ามีไหมเนี่ยนะครับหลายคนเป็นเรื่องปกติเนาะแบบว่าแดงครับพี่ครับขอถามเป็นความรู้หน่อยทำไมมาถึงแดงครับอ๋อถ้าเป็นจันตามจะบอกว่าแดงเพราะมีคนขายยังไงล่ะครับแต่ผมตอบแบบนั้นเดี๋ยวจะโดนรองเท้าขว้างเอานะครับมาพูดถึงตลาดดีกว่าว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวอะไรที่กดดันบ้างนะครับคืออย่างแรกเลยที่ผมเห็นนะนั่นคือเรื่องของคุณเจเนเล่นนะครับแล้วก็ทางคลังนะฮะของอเมริกานะก็ประกาศนะครับที่จะเขาไม่ได้เรียกว่าตอมโจมตีบิตคอยอะไรนะบิตคอยดูทันจะผ่อนปลนมากขึ้นแล้วนะแต่สิ่งที่ตามมานั่นคือเรื่องของ tax เรื่องของภาษีนั่นเองครับโดยเขาตั้งใจนะฮะที่จะ ขึ้นภาษีหรือเก็บภาษีประมาณ28 billion นะครับเรื่องของคริปโตนะฮะซึ่งถ้าถามว่าเป็นเรื่องข่าวร้ายไหมเอาจริงก็คงเป็นข่าวร้ายนะครับแบบก็ภาษีเก็บไปก็เหมือนเป็นรายได้ที่ลดลงไปของนักเทรดหรือนักลงทุนอะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคริปโตเนี่ยจะรับยอมรับอย่างแพร่หลายมีกองทุนมี regulator มาครอบคลุมบังคับเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีผล แบ่งประโยชน์กับทางรัฐหรือทางผู้ควบคุมเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในป่าในเขานะครับเราอยู่ในประเทศในรัฐนะครับนั้นการแบ่งผลประโยชน์อำนาจโดยเรื่องปกตินะฮะมีกำไรก็ต้องเสียภาษีก็เป็นเรื่องที่ คิดเข้าใจได้อยู่แล้วนะครับซึ่งพวกการเทรดต่างๆเช่น capital gain ของการเทรดหุ้นก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพูดก็หาว่าเข้าข้างนะครับแต่ผมมองว่าการที่ regulator มาควบคุมเนี่ยนะครับจริงอยู่ระยะสั้นเนี่ยมันก็จะคุกคามราคานั่นแหละนะฮะแต่ประเด็นคือระยะยาวเนี่ยทำให้คนใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นคนมั่นใจโปร่งใส แล้วก็ แหมก็มันมั่นใจขึ้นทุกคนก็ยอมรับขึ้นนะครับไปทางฝั่งอเมริกาไปแล้วนะครับขอดูฝั่งจีนบ้างนะครับตอนนี้ทาง PBOC นะครับก็บอกว่าเขาจะเพิ่มความเครียดความกดดันเนี่ยความเครียดความกดดันให้กับพวก crypto trading นะครับหรือว่าอุตสาหกรรมการเทรดคริปโตนั่นเองนะครับเอาจริงๆเนี่ยหลังสุดจีนก็มีนโยบายในการปราบปรามอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่องของเหมืองเองก็ตามเนาะที่แบบว่าใช้พลังงานสกปรกนะครับและซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยธนาคารกลางของจีนเนี่ย PBOC คือธนาคารกลางของจีนนะครับก็ได้มีการ cancel นะฮะเรื่องของ Ant Group นะก็ที่เราคุยกันเนาะเรื่องของแจ็คหมานะครับ Ant Group ที่โดนปฏิเสธไปนะครับก็เรียกว่าในสายการเงินเนี่ยฟินเทคอย่างเช่นแจ็คหมาก็ยังโดนทางธนาคารกลางหรือทาง regulator ของจีนเนี่ยนะครับเล่นเลยนะฮะนั้นคริปโตเนี่ยก็เรียกว่ามีความเสี่ยงกว่าหมายถึงความเสี่ยงทางด้านอำนาจทางการเงินระบบการเงินของทางประเทศเนี่ยมากกว่าฟินเทคด้วยซ้ำว่าฟินเทคเป็นบริษัท ระดับหนึ่งในจีนถูกไหมครับมีตัวตนมีการควบคุมมีการใช้โครงสร้างพื้นฐานของทางภาครัฐอะไรเงี้ยแต่คริปโตเนี่ยมันเหมือนจะใช้ข้างนอกนั้นหมดเลยก็เลยมีในความเสี่ยงมากกว่านะครับนั้นถ้าถามมาว่าแหม Ant Group เนี่ยนะทางแจ็คหม่ายังร้องเลยนะครับแล้วคริปโตล่ะจะเป็นยังไงครับซึ่งหากพูดถึงพลังความกดดันของจีนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นข่าวที่โด่งดังในปีนี้นั่นคือการแบนเหมืองนะครับเหมืองของจีนนะจะทำให้ hash rate นะครับหรือกำลังการขุดเนี่ยร่วงไปจุดหนึ่งเลยนะครับแต่ก็รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย hash rate เนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับแปลว่าทำการโยกย้ายเหมืองเสร็จเรียบร้อยนะกลับมาขุดต่อนะครับแหมไม่ขุดจะเอาไปไหนแล้วนะครับก็ซื้อไอตัวเครื่องขุดมาแล้วจะไปโหลด BitTorrent ก็คงจะไม่ใช่นะครับประกอบกับตลาด P2P ในจีนเองเนี่ยก็ยังเติบโตนะครับก็ยังมีการหมุนเวียนไปถึงแม้จะโดนกดดันอะไรอย่างหนักแต่ว่าในรูปแบบของคนใช้ user เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ที่จะตกต่ำไปเลยครับและหากดูใน volume trade นะครับในเอเชียเนี่ยครับก็เช่นพวก Binance OKX เนี่ยนะครับ Huobi เนี่ยนะฮะก็ยังมี volume ที่เข้มแข็งยังคงแบบมีความฮอตฮิตอยู่นั่นเองครับด้วยตัวเลขพวกนี้ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าการที่จีนออกมาคุกคามออกมาตั้งข้อกฎต่างๆนานาเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะครับก็กระทบไหมก็กระทบในระยะสั้นนะแต่โดยระยะยาวเนี่ยมันดูที่จะดีขึ้นนะครับเนื่องจากการที่เหมืองบิตคอยน์เนี่ยไม่มีประเด็นเรื่องของถ่านหินโลกร้อนแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ดูสีเขียวมากขึ้นนะครับประกอบกับคนเองก็ยังมีความที่จะอยากจะใช้คริปโตอยู่ถึงแม้ว่าจะโดนกีดกันต่างๆนานาก็ตามครับและล่าสุดที่เป็นข่าวร้ายอันหนึ่งเนี่ยที่คนเห็นแล้วต้องตกตะลึงตกใจนะครับนั่นคือ 11 exchange ของเกาหลีนะครับถูกปิดนะฮะท่ามกลางการตรวจสอบของทาง regulator นั่นเองนะครับผมฟังดูตกใจเลยนะนึกว่าแบบเกาหลีนี่จะแบนพวกคริปโต exchange ไปแล้วนะครับแต่พอมาดูข่าวเนี่ยจะเห็นภาพว่าตัวหลักๆนี่ครับที่เป็นการเทรดอันดับ1อันดับ2ต้นๆเนี่ยไม่ได้โดนระงับนะครับจะเป็นตัวเล็กๆครับที่โดนตรวจสอบทางด้านการทำให้ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับแต่พวก Bithumb อะไรพวกนี้ยังอยู่นะครับแล้วยังเปิดขายอยู่นะแปลว่าเกาหลีเนี่ย ก็ไม่ได้จะแบรนด์เละเทะนะครับคือทำตามกฎนั่นเองนะให้มันถูกต้องนั่นเองนะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยข่าวร้ายต่างๆนานาเนี่ยก็ดูทำให้ Bitcoin ดูจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับมีนู่นนี่โจมตีแต่ถ้าหากมองในแง่บวกถ้าผมก็มองว่ามันเป็นแง่บวกนะเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยทาง regulator เข้ามาอย่างที่มากำกับดูแลมาตรวจสอบมีข้อกฎหมายข้อตกลงการเก็บภาษีอย่างเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะแพร่หลายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไง ทาง regulator ก็คงไม่ได้มีทางแบนอินเทอร์เน็ตได้แต่จะทำงานให้อินเทอร์เน็ตนั้นส่งผลดีต่อทุกฝ่ายมากที่สุดนะถ้ามีการจ่ายภาษีมันก็น่าจะ win ทุกฝ่ายนะครับให้เราคิดถึงอารมณ์เหมือนพวกเหล้ายาปลาปิ้งยาสูบพวกนี้ครับก็ไม่ดีแหละนะอะไรใครก็รู้ว่าเหล้าไม่ดีนะครับอ่านในศีลห้าก็รู้ถูกไหมครับ regulator เองหรือผู้บังคับบัญชาคุมกฎเองก็คงจะรู้นะฮะแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยสามารถมีเรื่องของภาษีของสัมปทานมิตรทำให้รัฐได้ประโยชน์แล้วเอกชนก็ได้ขายถูกไหมฮะประชาชนก็ได้ดื่มอะไรเงี้ยมันก็ดูจะ win-win ถึงแม้มันจะขัดต่อศีลธรรมอันดีก็ตามนะครับดังนั้นหากพูดถึงบิตคอยน์เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็น คัมภีร์อะไร หรือแม้กระทั่งข้อจำกัดทางศาสนาอะไรที่มันดูมีศีลธรรมห้ามบิตคอยสักอันหนึ่งเลยนะครับดังนั้นหากมาบอกจริงๆบิตคอยก็ยังดูดีกว่าเหล้ายาปลาปิ้งนะฮะแต่ว่านะครับอย่างที่บอกครับทำให้ถูกต้องเนาะมีการเสียภาษีควบคุมให้ดีเนี่ยยังไงมันก็น่าจะไปต่อได้อยู่แล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ Bitcoin outflow เนี่ยนะครับหรือว่าคนที่เอา Bitcoin ออกนอกกระดานเทรดเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับประมาณ 100,000 BTC ใน 1 เดือนนะครับก็เรียกว่าเติมก๊าซสำหรับคนที่สนใจ Bitcoin แล้วกันนะฮะคือช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงครั้งหนึ่งเลยนะที่มีการเอาเหรียญเนี่ย Bitcoin ออกจากตลาดเยอะที่สุดในรอบประมาณหลายเดือนเลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับแปลว่าตอนนี้ราคาเหมือนมีคนเก็บนะครับแล้วก็เอาออกจากกระดานเทรดนะฮะถ้าเราดูจากกราฟนี่นะครับช่วงไหนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยเป็นช่วงที่มี Bitcoin inflow นะครับ Bitcoin เนี่ยเข้ามาในกระดานเทรดเยอะทำให้ราคาเนี่ยอาจจะร่วงไงก็นึกภาพในวันเราอ่ะคุณโอนเงินเข้ากระดานเทรดคนโอน Bitcoin เข้ากระดานเทรดเนี่ยก็คือจะไปทำไมฮะขาย Bitcoin เข้ากระดานถูกไหมแต่ถ้าคุณเอาตัว stable coin Tether เนี่ยเข้ากระดานเทรดอาจจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเอา Bitcoin ออกปุ๊บแปลว่าเหมือนคุณซื้อเสร็จแล้วเอากลับไปเนี่ยก็พูดได้เหมือนกันว่าตอนที่ช่วงราคาร่วงเนี่ยนะครับมีการเอา Bitcoin ออกจากกระดานเทรดค่อนข้างเยอะเลยนะครับและหากดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนที่ช่วงสีแดงเยอะๆเนี่ยไหมฮะช่วงสีแดงเยอะๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ยราคาเติบโตสูงนะจากประมาณ 8,000 เนี่ยนะครับไปถึง 20,000 เลยครับเห็นไหมครับ 8,000 ถึง 20,000 คือช่วงที่แบบคนเอา Bitcoin ออกเยอะนะครับแล้วอีกช่วงหนึ่งคือช่วงนี้เนี่ยที่ยังแดงยาวๆเนี่ยก็คือจากประมาณ 20,000 ตรงนี้ครับถึงประมาณ 60,000 เลยครับดังนั้นมองภาพรวมนะครับก็ยังมองว่ามันก็โอเคนะถึงแม้ระยะสั้นจะมีความกระทุกกระถากคึกคักกระดึกกระดักบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะของวงการคริปโตนะครับผมคิดว่าคนที่อยู่วงการนี้ก็คงจะไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรนะเพราะว่าชินแล้วนะครับถ้าใจไม่แข็งเดี๋ยวจะแย่เอานะครับโอเควันนี้ก็สรุปว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยเวลา regulator ต่างๆนานาเนี่ยต่างจ้องตาเป็นมันนะครับที่จะมีส่วนร่วมเนาะการเก็บภาษีหรือควบคุมให้โปร่งใสต่อต้านการฟอกเงินอะไรกันว่ากันไปนะครับซึ่งกับผมเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยดีจริงๆนะครับทำให้ถูกต้องมันก็จะกระจายมันก็จะเกิดการแพร่หลายได้มากขึ้นเหมือนกับตลาดหุ้นตลาด forex TFEX อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยครับทาง PBOC ก็บอกว่าจะทำการคุมเข้มนะกดดันพวก crypto trading มากขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในการเทรดต่างๆเช่นหัวปี้อะไรเงี้ยเขายังเทรดกันอยู่นะครับแต่ก็ถูกเขาเรียกว่าโปร่งใสควบคุมรัฐอะไรได้ต่างๆนานานะครับซึ่งดูตัวเลขการเกิด hash rate นะครับที่แบบว่ากำลังการขุดหลังจากการโดนแบนของจีนจริงอยู่ครับร่วงแหลกเลยครับก็ที่ว่าไม้แข็งไงก็กำลังการขุดก็ร่วงยับมานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะดีดหัวกลับมาแล้วครับประกอบกับว่า user trading นะครับหรือ P2P เนี่ยการแลกเปลี่ยนสำหรับผู้คนทั่วไป OTC เนี่ยก็ยังมีการแลกเปลี่ยนอยู่นะครับถึงแม้ธุรกิจการแต่ว่าความต้องการของมนุษย์มันมีแล้วครับคนต้องการนะครับปิดเท่าไหร่ไปความต้องการก็ยังมีอยู่เพราะว่ากล่องแห่ง Pandora นี้ถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับและสุดท้ายนะครับเรื่องของ Glassnode เนี่ยนะครับก็บอกว่าโดยสถิตินะบอกว่าทาง Bitcoin ตอนนี้มีการ outflow นะครับหรือการคนที่ขน Bitcoin ออกมาจากต ตัว exchange เยอะมากในรอบหลายเดือนเลยนะครับซึ่งมองกลับไปย้อนหลังเนี่ยช่วงที่มีการดึงออกเยอะๆเนี่ยแปลว่ามันมีการเก็บของนะครับของรายใหญ่ต่างๆนานาก็ว่ากันไปซึ่งมากถึง 100,000 บิตคอยน์เลยนะครับภายในเดือนเดียวนั้นอาจจะเป็นข่าวดีและกันสำหรับคนที่อยากจะเติมกาวช่วงนี้นะก็ฟังแล้วก็เป็นฟังหูไว้หูนะส่วนตัวผมไม่ได้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับก็ท่านแนะนำก็คือสวนผมเลยนะครับน่าจะถูกหรือว่ารวยทุกคนนะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ทำการบ้านด้วยตัวคุณเองอย่าลอกการบ้านใครนะครับเดี๋ยวมาโทษอาจารย์ไม่เอานะฮะผมแค่นี้ก็ทัวร์เยอะอยู่แล้วนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครนะฮะสนใจความรู้เชิงลึกนะจากบทวิจัยที่ผมไป research มาซื้อมาต่างๆนะคุยกับเพื่อนๆน้องๆอาจารย์ปรุงต่างๆเนี่ยครับก็จะมาอ่านแล้วก็มาเล่าให้ฟังภายในห้องเรียนวงในนะครับมีมันเดือนหนึ่ง25 ขึ้นนะครับมีไลฟ์มีพูดถึงโปรเจกต์อะไรที่เชิงลึกๆสำหรับนักลงทุนยังไงก็ห้ามพลาดแล้วก็มีตอนนี้ผมกำลังทำกลุ่มนะมานั่งแชทกันคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเพราะว่าวงการคริปโตเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าความรู้เนี่ยนะอ่านเท่าไหร่ก็ไม่หมดจริงๆนะครับมาช่วยกันอ่านก็จะดีนะสร้างสังคมที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับขอบคุณนะและหวังว่าเจอคุณในห้องเรียนวงในนะจ๊ะขอบคุณเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.